อืมอืมโกแพรขอโทษนะเขาจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วนะบ้าจริงอ่ะเขาไม่ทำแล้วเนี่ย
เลิกรากันไม่ทันไรก็หวนกลับมาจูบปากคืนดีกันดังเดิมแล้วล่ะค่ะสำหรับดีเจสาวอารมณ์ดีอย่างต้นหอมศกุนตลากับนักแสดงหนุ่มอย่างแทค ภรัณยูหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้ออกมายอมรับว่าสาเหตุของการเลิกรากันในครั้งนี้นั้นตนเองเป็นฝ่ายที่ผิดและตั้งใจจะง้ออีกฝ่ายอย่างเต็มที่นั่นเองโดยล่าสุดทางด้านของดีเจสาวเองก็เดินหน้าง้อหนุ่มแทค ภรัณยูแบบจริงจังและทุ่มทุนแบบสุดๆด้วยการทาหน้าขาวแต่งชุดไทยถือพานธูปเทียนแพคุกเข่าอยู่ข้างๆหนุ่มแทคเพื่อขอคืนดีพร้อมโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าเรียบร้อยแล้วปิด job นั่นเองฝ่ายหญิงเขาทุ่มทุนสร้างมาขนาดนี้แล้วหนุ่มแทคของเราจะยังใจแข็งยังไงไหวล่ะคะคุณผู้ชมซึ่งหลังจากนั้นแฟนๆที่ติดตามในอินสตาแกรมก็จะได้เห็นภาพของต้นหอมและแทคยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่คู่กันว่าแต่ว่าสาวๆคนไหนที่กำลังหาวิธีง้อคุณหนุ่มๆอยู่แล้วแล้วก็ลองนำวิธีของสาวต้นหอมไปใช้อาจจะเกิดผลก็ได้ว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชม